วันนี้พวกเราตัวแทนจากประชาชน จะขอทำหน้าที่ในการไต่สวนพรรคการเมือง เพื่อพิจารณาว่าสมควรที่จะสนับสนุนต่อไปหรือไม่
ครับผมเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกลวันนี้พร้อมตอบทุกคำถามครับ
ขอเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยแล้วกัน คุณเคยบอกว่า กาก้าวไกลและประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมใช่หรือไม่
ใช่ครับ พวกเรามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถผลักดันนโยบายที่มีความก้าวหน้าได้ครับ
แต่นี่คุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ครับด้วยกลไกทางการเมืองที่ทำให้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่พวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็ใช้กลไกในรัฐสภาเพื่อผลักดันนโยบายของพรรค ผ่านการยื่นร่างกฎหมายทั้งห้าสิบสี่ฉบับครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารพรบชาติพันธุ์สมรสเท่าเทียมคำนำหน้านามตามสมัครใจสุราก้าวหน้านิรโทษกรรมทางการเมืองรวมถึงหนึ่งหนึ่งสองและกฎหมายอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วคุณมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ผิดหวัง กับรัฐบาลที่ข้ามขั้วแบบนี้ไหมคะ
ผมเองก็อยากจะบอกว่าผมก็ผิดหวังไม่แพ้กันครับ แต่พวกเราไม่เคยหมดหวังนะครับ
อะไรที่ทำให้คุณยังมั่นใจคะ
เพราะพวกเราไม่ได้คิดอยู่คนเดียวไงครับ พรรคก้าวไกลสามารถชนะการเลือกตั้งมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้เพียงแค่การเลือกตั้งสองครั้งที่ผ่านมาเท่านั้นเอง พรรคก้าวไกลได้รับการบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนสูงเป็นอันดับหนึ่งในทุกปีที่ผ่านมา และพรรคก้าวไกลครับได้รับคะแนนเสียงบัญชีรายชื่อสูงเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองในหลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้พวกเรายิ่งมั่นใจครับ
เออแม่แต่หนูชอบที่เขาเป็นฝ่ายค้านมากกว่ายิ่งหนูไปฟังเรื่องที่เขาแฉมานะแม่โคตรมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วช้างเรื่องส่วยแล้วก็เรื่องงบประมาณอ่ะแม่เผ็ดมากโอ้
เออใช่ใช่ฉันชอบตอนเขาบุกรัง ไอ โอ มากเลย
ท่านมาใช้ภาษีของประชาชนมาคุกคามประชาชนอย่างนี้ ได้อย่างไรเข้าไปเลยฮะประชาชนหกสิบกว่าล้านคนเข้าไปทลาย ไอ โอ ด้วยกัน
เสียดายเข้ากรุ๊ปไลน์ไม่ทัน
ช้าเกินไป
จริงๆแล้ว เราไม่ได้แฉเอามัน มันคือการต่อสู้ เพราะเบื้องหลังทุกๆการแฉ ยังมีผู้คนต้องเจ็บปวด หลายๆคนถูกเอารัดเอาเปรียบ ยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ข้อมูลที่ว่ากองทุนประกันสังคม มีความเสี่ยงที่จะล้มละลายในอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือไม่
ไทยยังมีปัญหาใหญ่เรื่องความเหลื่อมล้ำทำให้เด็กมากกว่า สี่ ล้านคนเข้าไม่ถึงโอกาสทางการศึกษา
งบประมาณการศึกษาของประเทศไทยลดลงทุกปีนะครับ
ดิฉันอยากจะถามว่าการจัดซื้ออาวุธของตำรวจไทยจะเพียงพอเมื่อไหร่
ท่านเพิ่มรายได้แบบไหนคะในเมื่อค่าแรงยังนิ่งอยู่ลดรายจ่ายแบบไหนคะในเมื่อสินค้าอุปโภคบริโภคของประชาชนที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลย
ในช่วงปีที่ผ่านมาวิกฤตเรื่องอัตราค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นได้สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
คือคุณหมอวายโยบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีขวดโหลสองขวดนั้น แต่กรมประมงท่านก็ต้องมีตัวอย่างครีบที่ท่านเป็นคนเก็บเองนะเวลานั้นภายใต้เงื่อนไขด้วยใช่หรือไม่ครีบปลาของผมอยู่ที่ไหน
การระบาดของปลาสายพันธุ์นี้ในแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดท่านประธานแล้วเราจะปล่อยให้ระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์ส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยรัฐบาลนี้เหรอ
และก็ยังมีอีกหลายคนที่เขายังวิ่งตามความฝันอย่างสุดความสามารถ
ขอคำถามสุดท้ายแล้วกัน แล้วประชาชนของพวกเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันเติมเต็มความหวัง มาช่วยกันสานต่อความฝันเพราะพวกเราเชื่อว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน